สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาทานข้าว กับปลานิลแดดเดียวทอด แล้วก็นี่เป็นซุปมะเขือค่ะ ซุปมะเขือนะคะ นี่ก็เป็นข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะของเรา มาดูกันนะคะ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหนค่ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเอาจานข้าวออกก็จะเห็นตัวปลานิลของเรานะคะ ปลานิลแดดเดียวค่ะ แล้วก็ซุปมะเขือค่ะ เดี๋ยวตักออกมาให้ดูดีกว่าเนาะ ซุปมะเขือของเราเนี่ยค่ะ แสนแซ่บนะคะ ค่อยๆแบ่งกินค่ะ วันนี้จะกินช้อนนะคะ ผสมมือ ผักแกล้มของเราก็จะมีหอมแดงค่ะ มีผักชีหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ปลานิลแดดเดียว ชิมก่อน อืม นัวไม่เค็ม อืม อร่อยมากๆค่ะ อืม ผักชีหอมนะคะ หรือผักชีไทย หรือบ้านปุ้มปุ้ยเรียกหอมป้อมนะคะ ซุปมะเขือค่ะ อืม ปลานิลค่ะ อืม อร่อย ปลานิลไม่เค็มนะคะ ซุปมะเขือก็นัวปลาร้าค่ะ อืม ผักชีไปเรื่อยค่ะ ป้อมใส่กันแล้วเนาะ อืม อืม แซ่บหลาย กินพุงปลานิลก่อนค่ะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ ซุปมะเขือนะคะ หอมแดงค่ะ อืม นี่แหละค่ะ ผักกินเคียงเรานะคะ เป็นผักสด อร่อยค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีจ้า ว้าว เดี๋ยวขออนุญาตไปกินมูมมามต่อ ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ กับการกินไปคุยไปในเมนูปลานิลแดดเดียวทอด จากบรรจงแฟมิลี่พี่จงที่ส่งมาให้นะคะ สั่งซื้อจากน้องมูนมูนค่ะ แล้วก็ ซุปมะเขือนะคะ ผักกินเคียงก็จะมีหอมแดงนะคะ หอมแดง ผักชีหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย